สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ WinWinNovel Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องเราด้วยนะครับ วันนี้มากับนิยายเรื่อง Advent of the archmage ตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สมุดบันทึกของแอนโทนี ในห้องของเอเลลา ลิงเริ่มเล่าเรื่องราวของเขา ตั้งแต่การมาถึงเมืองริเวอร์โคฟของเขา การร่วมมือกับกลุ่มทหารรับจ้างฟลามิงโก เพราะตัวเขานั้นสิ้นหวังเรื่องเงิน และในที่สุดก็เรื่องที่พวกเขาเอาชนะพาราดอนแห่งความมืด และสามารถฆ่าวิกเตอร์ ซึ่งนั่นเป็นที่ที่เขาได้รับรูนไสยเวทมา ลิงอธิบายรายละเอียดทั้งหมดโดยไม่กักเอาไว้ เอเลล่าครับ มันแทบจะไม่สามารถทำลายได้ ลิงพูดขณะที่ชี้ไปที่รูนไสยเวท มันเป็นอุปกรณ์ ที่เป็นที่สักการะของปีศาจ ซึ่งมันเก็บความรู้อันทรงคุณค่าเกี่ยวกับเวทมนต์แห่งความมืดเอาไว้อย่างไม่ต้องสงสัย แผนการแรกเริ่มของผมคือศึกษามันอย่างลับๆ เพราะหวังว่าจะได้รับพลังจากมัน แต่เหตุการณ์ที่ผ่านมานั้นก็ได้บอกกับผมว่าผมไร้เดียงสาเกินไป จนเชื่อว่าผมสามารถจัดการกับมันได้ ฉันจะไม่โทษเธอ ลิง เอเลลาพูดขณะที่ส่ายหัว เธอรู้สึกโล่งอก ความอยากรู้อยากเห็น เป็นคุณสมบัติที่นักเวทเก่งๆมี ในความเป็นจริงแล้ว มันเป็นสิ่งที่ผลักดันนักเวทไปข้างหน้า เธอสามารถควบคุมความอยากรู้ของเธอได้ แทนที่จะปล่อยให้มันควบคุมเธอ และนั่นก็เป็นเรื่องที่น่ายกย่องนะลิง จากนั้นเธอก็หมุนรูนไสยเวท และคิ้วของเธอก็ขมวดแน่นขึ้น มันมีออร่าที่ชั่วร้าย นี่เป็นเรื่องร้ายแรง ฉันต้องไปรายงานกับผู้อาวุโส ลิง เธอควรที่จะไปกับฉันนะ เอเลล่าพูด โอเคครับ ท่านอาจารย์ ลิงพูดพร้อมพยักหน้า จากนั้นเอเลล่าก็เก็บรูนไสยเวทเอาไว้ในกล่องผนึกเวทมนต์ แล้วนำมันไปกับเธอด้วย แล้วเธอกับลิงก็มุ่งหน้าตรงไปที่หนามแห่งสวรรค์ ซึ่งเป็นที่ที่ผู้อาวุโสแอนโทนีอยู่ พวกเขาไปถึงที่นั่นโดยไม่มีเหตุการณ์ใดๆ และพวกเขาก็พบนักเวทเลเวลเจ็ดอยู่ในห้องปรุงยาของหอคอยเวทมนต์ ซึ่งกำลังล้างหม้อปรุงยาอย่างพิถีพิถัน มีเรื่องอะไรเหรอมอยล่า แอนโทนีดีใจที่ได้เห็นลูกศิษย์คนโปรดของเขา ไม่มีคนอื่นอยู่ในห้องปรุงยา เพราะฉะนั้นเอเลล่าจึงปิดประตูที่อยู่ข้างหลังเธอ และเธอก็เอากล่องไม้ออกมา เธอเปิดมันออก แล้ววางเจ้ารูนไสยเวทบนเคาน์เตอร์ปรุงยา ในตอนที่แอนโทนีเหลือบเห็นวัตถุที่ชั่วร้าย เขาก็ยืนนิ่งอยู่กับที่พร้อมกับอ้าปากค้าง จากนั้นเขาก็วางขวดคริสตัลในมือของเขาลงอย่างช้าๆ เขาเดินตรงไปที่เคาน์เตอร์ปรุงยา หยิบกล่องไม้ขึ้นมา และตรวจสอบวัตถุที่ชั่วร้ายอย่างระมัดระวัง ตัดสินจากสีหน้าของเขาแล้ว เขาตกใจในตอนแรก จากนั้นเขาก็ครุ่นคิด แล้วเขาก็เคลิบเคลิ้มมากขึ้นอย่างช้าๆ เขาดูเหมือนจะถูกดึงดูดด้วยรูนไสยเวท หลังจากที่ผ่านไปพักใหญ่ๆ เขาก็กระตุ้นตัวเองกลับมาสู่ความเป็นจริง และผลักความสนใจของเขาออกจากมัน จากนั้นแอนโทนีก็ปิดกล่องอย่างหนาแน่น แล้วถอนหายใจออกมายาวๆ ด้วยเหตุผลบางประการ เขาดูเหมือนมีอายุเพิ่มมากขึ้นมาพอสมควรตั้งแต่ที่ลิงเห็นเขาครั้งสุดท้าย มันดูราวกับว่าการปิดกล่องได้ใช้พลังทั้งหมดของเขาไปแล้ว หลังจากนั้นพักหนึ่ง แอนโทนีก็วางกล่องไม้บนเคาน์เตอร์ปรุงยา แม้ว่าเขาจะดูไม่เต็มใจที่จะทำมันก็ตาม มันเป็นแค่แวบเดียวเท่านั้น หลังจากนั้น แอนโทนีก็พูดขึ้นมาว่า วัตถุชิ้นนี้เป็นแหล่งความรู้ในเวทมนต์แห่งความมืด มันชั่วร้ายมากๆ และในเวลาเดียวกันนั้น มันก็ล่อตาล่อใจมากๆ มอยล่า เธอควรจะรีบเก็บมันนะ เอเลลารู้สึกกังวล ขณะที่เธอสังเกตเห็นปฏิกิริยาของอาจารย์ของเธอกับรูนไสยเวท เธอรีบก้าวมาข้างหน้าเพื่อหยิบกล่องไม้ และเก็บมันเอาไว้ในกำไลเก็บของของเธอ อาจารย์ ท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ เอเลลาถามด้วยความเป็นห่วงอย่างแท้จริง ตอนนี้ข้าไม่เป็นอะไรแล้ว แอนโทนีตอบ ขณะที่เขาสูดหายใจเข้าลึกๆด้วยความโล่งอก เจ้าไปเอาของสิ่งนี้มาจากที่ไหนกัน มอยล่า เอเลล่าจ้องไปที่ลิง แล้วเขาก็พยักหน้าให้กับลิง จากนั้นเธอก็เล่าเหตุการณ์ที่นำลิงไปพบรูนไสยเวทให้ผู้อาวุโสฟัง โดยไม่ปิดบังอะไรเอาไว้ แอนโทนีฟังอย่างสนใจ และรอให้เอเลล่าพูดจบ จากนั้นเขาก็หันกลับไป และจ้องไปที่ลิงด้วยความสงสัย ทำไมเธอถึงตัดสินใจที่จะส่งมันมาให้ล่ะ ฮะ แอนโทนีถามลิง เธอน่าจะเก็บมันเอาไว้กับตัวเอง และศึกษาความลับของมันนะ มันไม่มีใครรู้เรื่องนี้หรอก ขณะที่เขาพูด ผู้อาวุโสก็พิจารณาลิงตั้งแต่หัวจรดเท้า เขาทั้งระวังและสงสัยในตัวเด็กหนุ่มคนนี้ ที่ระวังเป็นเพราะลิงได้เก็บการมีอยู่ของรูนไสยเวทเอาไว้จากพวกเขาเป็นเวลาพักใหญ่ๆ และที่สงสัยเป็นเพราะการตัดสินใจของเขาที่จะเปิดเผยมันและยอมยกมันให้ในตอนนี้ รูนไสยเวทเก็บความรู้อันลึกลับเอาไว้ข้างในมากพอที่จะทำให้แม้กระทั่งนักเวทเลเวลเจ็ดอย่างแอนโทนีขาดสติได้ ถ้าแอนโทนีอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับลิง เขาอาจจะเก็บมันเอาไว้กับตัวเอง และซ่อนมันเอาไว้อย่างดี และในขณะนั้น เขาก็จะแอบศึกษามันอย่างลับๆ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ที่เขาได้สัมผัสกับวัตถุชิ้นนี้ เขาก็ได้รับประสบการณ์อันล่อตาล่อใจโดยตรงที่มันดึงออกมา และนี่ก็ทำให้การตัดสินใจของลิงดูน่าสับสนมากขึ้นสำหรับแอนโทนี ความสำเร็จเมื่อไม่นานมานี้ของลิงได้ดึงดูดความสนใจของแอนโทนี เพราะฉะนั้นเมื่อไม่นานมานี้ เขาจึงเฝ้าสังเกตการเด็กหนุ่มคนนี้ และจากสิ่งที่เขาเห็น ความหลงใหลที่มีต่อเวทมนต์ของเด็กคนนี้ ในความเป็นจริงแล้ว มันแข็งแกร่งยิ่งกว่าเขาเสียอีก เพราะฉะนั้นเสน่ห์ของรูนไสยเวทก็น่าจะมีผลกับลิงมากกว่าเขา ว่ายังไงล่ะ แอนโทนีพูดอย่างไม่แน่ใจ แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็ไม่สามารถตรวจจับสัญญาณของความไม่ซื่อสัตย์ในสีหน้าของลิงได้เลย ผมจำคำพูดที่ว่า อย่ามองเข้าไปในหุบเหว เพราะหุบเหวจะมองกลับมาที่เจ้า อย่าเข้าไปยุ่งกับความมืด เพื่อไม่ให้ความมืดทำให้วิญญาณของเจ้าสกปรกได้ ท่านครับ ผมก็เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่ง ผมไม่คิดว่าผมจะมีจิตใจที่แข็งแกร่งมากพอที่จะต้านทานสายตาของหุบเหวได้หรอกครับ เพื่อมอบความซื่อสัตย์ให้ท่านอย่างสมบูรณ์ ผม จริงๆแล้วก็ยังสนใจในวัตถุดิบ หรือเจ้ารูนไสยเวทตัวนี้อยู่มาก แต่ผมกลัวครับ ลิงกลัว แค่คำพูดสามคำนี้ก็เก็บความเฉลียวฉลาด และความเป็นมนุษย์เอาไว้เป็นจำนวนมาก รูนไสยเวทก็เหมือนกับภูเขาทองคำอันเจิดจรัส พร้อมกับเป็นหุบเหวอันไร้ที่สิ้นสุดที่ตีนเขา ผู้คนส่วนใหญ่มักเลือกที่จะสนใจแต่ภูเขาที่แพรวพราว และไม่สนใจความดำมืดของหุบเหว และในที่สุดก็จะไม่มีพวกเขาคนไหนสามารถหนีไปจากโชคชะตาของการตกสู่ความมืดได้ และต้องชดใช้สำหรับสัญญาแห่งความรุ่งโรจน์ด้วยชีวิตของพวกเขา หลังจากได้ยินคำพูดของลิง แอนโทนีก็เงียบไปพักใหญ่ๆ เขามองตรงไปในดวงตาของลิง และเห็นม่านตาที่ดำมืด นุ่มลึก และสดใส แผ่ออกมาด้วยความใสซื่อเหมือนกับเด็กๆ และมีความเฉลียวฉลาดอันน่าสนใจ เอเลล่าก็ไม่ได้พูดอะไรเช่นกัน เธอยังรู้สึกประทับใจกับคำพูดของลิง และพบว่าเธอดูถูกเด็กหนุ่มคนนี้เกินไป เขาไม่ได้มีข้อบกพร่องกับตนเองอย่างแน่นอน แต่เขามักจะพยายามใช้ความเฉลียวฉลาดของเขา เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ยังไงซะ เทพแห่งแสงก็ไม่เคยเลือกคนโดยดูจากพละกำลังและอำนาจเพียงอย่างเดียว และลิงก็เป็นศูนย์รวมของความเป็นจริงที่สมบูรณ์แบบ ในช่วงเวลานี้ ห้องปรุงยาเงียบเหมือนกับหลุมศพ และในที่สุด แอนโทนีก็เป็นคนทำลายความเงียบด้วยเสียงหัวเราะอย่างอบอุ่นของเขา ฮ่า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  นั่นสินะ ช่างเป็นวิธีคิดที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ผมกลัว ใช่ ข้าเองก็กลัวเหมือนกัน ในความเป็นจริง ข้าคงจะไม่สามารถต้านทานการล่อลวงของสิ่งของชั่วร้ายนี้ได้หรอก ถ้าข้าถูกทิ้งไว้กับมันคนเดียว มันก็คงจะไม่มีใครหยุดข้าได้จากการพยายามเรียนรู้ความลับให้มากที่สุด เท่าที่ข้าจะทำได้ ข้าคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่ควรทำสำหรับพวกเราทุกคนก็คือ เผชิญหน้ากับรูนไสยเวทด้วยกัน มอยล่า แอนโทนีพูด เจ้ามักจะถูกปกคลุมด้วยออร่าศักดิ์สิทธิ์ของเทพแห่งแสงอยู่เสมอ แม้ว่าเจ้าจะไม่เคยพูดถึงมันมาก่อน แต่ตัวตนที่แท้จริงของเจ้าก็ชัดเจนสำหรับข้าเสมอ เพราะฉะนั้นข้ามั่นใจว่าในบรรดาพวกเราสามคน เจ้าเป็นคนคนเดียวที่สามารถต้านทานพลังอันชั่วร้ายของสิ่งนี้ได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้น เจ้าควรเป็นคนที่คุ้มกันมันนะ ฮะ อะไรนะคะ ท่านอาจารย์ เอเลล่าพยักหน้าด้วยความงุนงง
แต่เจ้าอย่าลดการป้องกันของเจ้าลงล่ะ มอยล่า
แอนโทนีพูดต่อ
ต่อให้ดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไปแล้ว ต่อให้กลางวันจะมอบหนทางให้ค่ำคืน ก็ไม่มีอะไรจะบอกว่า ความรุ่งโรจน์ของแสงสว่างจะไม่เปลี่ยนไปตลอดกาล ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นในอนาคต หลิงกับข้าจะคอยจับตาดูเจ้า และพวกเจ้าทั้งสองก็ต้องคอยจับตาดูข้าเช่นกัน ไม่ว่าข้าจะยกเหตุผลอะไรขึ้นมา เจ้าก็ห้ามปล่อยให้ข้าสัมผัสสิ่งชั่วร้ายนี้อีกนะ และไม่ว่าใครก็ห้ามยุ่งกับมันอีก เข้าใจนะ มอยล่า ลิง
น้ำเสียงของแอนโทนีรุนแรงและเร่าร้อนขณะที่เขาพูด เพราะว่าเขากลัวพลังอันชั่วร้ายของรูนไสยเวทอย่างเห็นได้ชัด ยังไงซะ มนุษย์ก็มักจะอ่อนแอที่สุดในตอนที่พวกเขาอยู่ตัวคนเดียว มนุษย์ตัวคนเดียวที่ไม่มีการชี้นำหรือการควบคุมใดๆ ก็สามารถทำได้ทุกๆอย่าง นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมแอนโทนีจึงไม่เชื่อใจในตนเองในการคุ้มกันรูนไสยเวทด้วยตัวคนเดียว และเลือกที่ให้ทั้งสามคนคอยป้องกันอีกสองคนที่เหลือจากการสัมผัสคริสตัลที่ชั่วร้ายอีกครั้ง เขามั่นใจว่านี่จะเป็นวิธีคุ้มกันที่ดีที่สุดในการป้องกันคนอื่นจากการใฝ่หาพลังในทางที่ผิดที่รูนไสยเวทเก็บเอาไว้ แต่ลิงยังมีเรื่องที่ไม่สบายใจเหลืออยู่อีกอย่างหนึ่ง แต่ท่านผู้อาวุโสครับ ผมขอถามหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมท่านถึงไว้ใจให้ผมคุ้มกันมันด้วย คนจากสภาสูงจะไม่เหมาะสมในการคุ้มกันสิ่งที่น่าเกรงขามแบบนี้มากกว่าผมเหรอครับ แม้ว่าลิงในตอนนี้จะเป็นนักเวทเลเวลสี่อย่างเป็นทางการแล้ว และสามารถควบคุมตนเองในสนามรบได้ แต่ลิงก็รู้ว่าความเข้าใจในด้านทฤษฎีเวทมนต์ของเขาต่ำต้อยเพียงใด เมื่อเปรียบเทียบกับเหล่าจอมเวท ดังนั้นเขาจึงสงสัยว่าทำไมเขาถึงได้รับความไว้ใจให้คุ้มกันรูนไสยเวทร่วมกับเอเลล่าและผู้อาวุโส
อย่าดูถูกตัวเองสิเจ้าหนุ่มน้อย มันคงจะเป็นความคิดที่ไม่ดีนะ ที่จะปล่อยให้มีคนรู้เรื่องการมีอยู่ของวัตถุสิ่งนี้มากขึ้นอีก และพวกผู้เฒ่าในสภา ก็อาจจะพยายามขับไล่เธอออกจากสถาบันก็ได้
แอนโทนีพูดด้วยรอยยิ้ม แอนโทนียกมือของเขาขึ้นมา และขัดจังหวะเอเลล่าขณะที่เธอกำลังจะคัดค้าน
ข้ารู้ มันอาจจะฟังดูน่าเจ็บใจ แต่มันเป็นความจริง เหล่าจอมเวทของสภาสูงทั้งแก่และดื้อรั้น สิ่งเดียวที่พวกเขาสนใจก็คือกฎ
พอเขาพูดจบ แอนโทนีก็เอาคทาของเขาออกมา มันเป็นคทาที่ดูสง่างาม ที่ถูกเรียกว่า บัญชาของผู้อาวุโส มันเป็นอุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ส่งกันมาในบรรดาเหล่าผู้อาวุโสจากรุ่นสู่รุ่น มันมีรูปร่างคล้ายกับคทาของพระมหากษัตริย์ จะต่างกันก็แค่ มันงดงามและละเอียดอ่อนกว่ามาก ตำนานเล่าว่าคทานี้ถูกสร้างขึ้นมาจากต้นไม้โลกจากอาณาจักรเอลฟ์ อัญมณีที่ประดับอยู่ที่ปลายคทาถูกเรียกว่า หินดวงจันทร์สีรุ้ง และมันก็เป็นอัญมณีล้ำค่าที่ถูกพบที่ใจกลางภูเขาซาฟิล ภูเขาที่สูงที่สุดในเทือกเขาล็อกกี้ อัญมณีที่สวยที่สุดในโลกจะถูกบดบังด้วยแสงระยิบระยับของหินดวงจันทร์สีรุ้ง ถ้าพวกมันถูกนำมาเสนอร่วมกัน ขณะที่ลิงจ้องไปที่คทา การแจ้งเตือนก็ปรากฏขึ้นบนหน้าอินเทอร์เฟซ บัญชาของผู้อาวุโส คทาผู้พิทักษ์ คุณภาพ ระดับตำนาน ผลแรก ความเร็วในการร่ายเวทของผู้ครอบครองคทาจะเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลที่สอง พลังเวทมนต์ของผู้ครอบครองจะแรงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลที่สาม ความเร็วในการฟื้นฟูมานาของผู้ครอบครองคทาจะเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลที่สี่ เพราะคุณสมบัติเวทมนต์ของต้นไม้โลก ผู้ครอบครองคทาจะสามารถใช้เวทระดับตำนาน ที่จะชุบชีวิตศพที่ตายไปไม่ถึงหนึ่งวันขึ้นมาได้ เวทนี้มีขีดจำกัดในการใช้หนึ่งครั้งต่อปี หมายเหตุ นี่คือคาถาเวทมนต์ของนักเวทในตำนานไบอัน แต่เดิมแล้วมีชื่อว่าอ้อมกอดของฟิโอนา ลิงรู้สึกสงสัย ขณะที่เขาอ่านคำบรรยายบนหน้าอินเทอร์เฟซ โอ้โห นี่คือรายการประสิทธิภาพของคทาอันเดียวงั้นเหรอ ช่างน่ากลัวอะไรเยี่ยงนี้ ลิงคิด จากนั้นแอนโทนีก็ชี้คทาไปที่พื้นที่ว่างที่อยู่ข้างๆเขา มีหลุมดำโผล่ออกมาจากอากาศที่เบาบาง เขาเอื้อมมือเข้าไปในหลุมดำ และเอาสมุดที่ตกแต่งอย่างงดงามออกมา
หนุ่มน้อย นี่เป็นของขวัญของข้าที่มอบให้กับเจ้า
จากนั้นเขาก็ยื่นสมุดให้กับลิง แต่ว่าอาจารย์ นี่เป็นความพยายามตลอดชีวิตของท่านเลยนะคะ เอเลล่าพูดพร้อมอุทานขึ้นมา โฮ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  แอนโทนีหัวเราะ
ใช่แล้ว เพราะเหตุนั้น ข้าถึงต้องเลือกตัวแทนที่จะรับสมุดของข้าเล่มนี้อย่างระมัดระวังยังไงล่ะมอยล่า อย่านำไปบอกกับพวกพี่ๆของเจ้านะ ไม่อย่างนั้นพวกเขาจะอิจฉาตาร้อนกันได้
จากนั้นเขาก็หันกลับไปและจ้องไปที่ลิง
ในสมุดเล่มนี้ ข้าได้บันทึกทุกๆอย่างที่ข้าเรียนรู้มาตั้งแต่กลายเป็นนักเวท ข้าวางแผนที่จะทิ้งมันให้กับมอยล่าหลังจากที่ข้าตาย แต่ข้าจะมอบให้กับเจ้าในตอนนี้ และพอเจ้าศึกษามันได้สำเร็จ เจ้าจะส่งต่อมันให้มอยล่าก็ได้
แอนโทนีอธิบาย หัวใจของลิงแทบจะระเบิดออกมาด้วยความสุข ที่เขาได้รู้ว่าความรู้อันทรงคุณค่าของนักเวทเลเวลเจ็ดกำลังจะตกทอดมาถึงมือเขา สมุดล้ำค่าเล่มนี้ มันดียิ่งกว่ารูนไสยเวทเป็นไหนๆ ดูเหมือนว่าเขาจะตัดสินใจถูกต้องที่เปิดเผยความจริงให้เอเลล่าฟัง จากนั้นเขาก็รับสมุดจากแอนโทนีอย่างระมัดระวัง เขาทำกับเหมือนว่าเจ้าสมุดเล่มนี้บอบบางเหมือนกับแก้ว ผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังครับ ลิงพูดอย่างจริงจัง
ข้าเชื่อในตัวเจ้านะ เจ้าลิง
แอนโทนีพูดพร้อมกับพยักหน้า จากนั้นเขาก็แตะหน้าผากของลิงด้วยคาถาของเขา ราวกับว่าเขากำลังพิจารณาอะไรบางอย่างอยู่
โอ้ ว่าแต่หนุ่มน้อย ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเป็นลูกชายของชนชั้นสูง เจ้าสนใจที่จะเข้าร่วมกองทัพในฐานะอัศวินไหมล่ะ
แอนโทนีพูดขึ้นมา ผม ผมเข้าร่วมกองทัพเหรอครับ ลิงไม่สามารถตามความคิดของผู้อาวุโสได้
ใช่ จะให้เจ้าเข้าร่วมกองทัพ กองทัพของอาณาจักรในตอนนี้ได้มุ่งหน้าไปทางเหนือแล้ว แต่ข้ากลัวว่าพวกเขายังขาดนักเวทที่มีประสบการณ์ด้านการต่อสู้ ถ้าเจ้าสนใจ ข้าจะสามารถแนะนำให้เจ้าเข้ากองทัพได้นะ และเจ้าก็อาจจะได้เข้าร่วมในฐานะรองผู้บัญชาการ เจ้ายังไม่ต้องให้คำตอบกับข้าในตอนนี้ก็ได้ ยังมีเวลา ก่อนที่กองทัพจะไปถึงชายแดนทางเหนือ และต่อให้ถึงแล้ว ก็ยังมีการเตรียมการอีกมากมายที่ต้องทำ เพราะฉะนั้น เจ้ามีเวลาสองเดือนในการคิดเกี่ยวกับมัน
ลิงเงียบลง เขาคิดเรื่องนี้อย่างจริงจัง และใช้เวลาในการพิจารณา ในเมื่อยังมีเวลาเหลืออยู่อีกมาก ตอนนี้ผมก็ขอฝึกทักษะเวทมนต์ของผมให้ดีขึ้น และเรียนรู้ให้มากที่สุด เท่าที่ผมจะทำได้ ก่อนที่เวลานั้นจะมาถึงนะครับ ลิงก็พูดออกมา
ได้เลย หนุ่มน้อย
แอนโทนีพูด เอเลล่าตกตะลึงเล็กน้อยกับรอยยิ้มใจดีที่ปรากฏขึ้นบนหน้าของผู้อาวุโส ในช่วงหลายปีมานี้ ในฐานะลูกศิษย์ของเขา เธอไม่เคยเห็นสีหน้าที่มีความสุขขนาดนี้ บนใบหน้าของแอนโทนีมาก่อนเลย หลังจากนั้น พอลิงกับเอเลล่าเดินทางกลับจากหนามแห่งสวรรค์ ลิงก็ดูเหมือนจะจมดิ่งเข้าไปในความคิดผมยังคิดว่าเรื่องที่เฟริเดียจะต้องทำมันสำคัญ และผมคิดว่าจะมีอะไรบางอย่างในเร็วๆนี้เกิดขึ้นแน่ๆ ดาร์กเอลสามารถวางแผนที่ชั่วร้ายได้ ขณะที่พวกเราพูดกันอยู่ ผมต้องไปเยี่ยมเมืองริเวอร์โคฟแล้วล่ะ
เธอพูดมีประเด็นนะ ลิง ไปเถอะ แล้วก็ระวังตัวด้วยล่ะ และอย่าทำอะไรผลีผลาม ถ้ามีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ใช้สิ่งนี้ติดต่อกับฉันนะ
เอเลล่าพูด จากนั้นเธอก็มอบบางสิ่งที่ส่องแสงสว่างสดใสให้กับลิง หลังจากที่ตรวจสอบมันใกล้ๆ ลิงก็พบว่ามันคือขนสีขาว เขาไม่ได้รู้สึกประหลาดใจมากขนาดนั้น เพราะไซรีนเคยมอบสิ่งที่คล้ายกันนี้ให้กับเขาเช่นกัน เขารับขนอย่างระมัดระวังและเก็บมันเอาไว้ในจี้เก็บของของเขา ผมเข้าใจแล้วครับ ลิงพยักหน้า หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้กลับไปที่หอคอยเวทมนต์ แต่ตรงไปที่โรงม้าของสถาบันแทน ครับ และจบไปแล้วนะครับกับตอนล่าสุด แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ